สวัสดีครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ก็เอารอก คุณภาพอีกหนึ่งตัวนะครับ มาให้นานาเลือกชมนะครับ ตัวนี้เป็นรอกไดว่า GS เบอร์ 1000 นะครับ GS ก็จะเป็นแกนใหญ่ 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ spool ก็ยังสวยแต่ spool ที่เห็น ที่แรกคือตำหนิตรงนี้นะครับ ฝาปิดที่เป็นตราไดว่าไม่มีมานะครับ spool ก็ จะเป็นคราบนะครับ ตรงนี้เป็นคราบนิดนึง แต่ก็ภาพโดยรวมแล้ว spool ก็ยังสวยอยู่นะครับเนี่ย มานี่ครับ เป็นรอกที่อึดถึกทนนะครับ GS ขนาด BG 15 นะครับ 15 roller หมุนทำงานครับ roller นี่หมุนนะครับ roller ยังทำงานอยู่นะครับ มาฟัง ดูหมุนกันมากนะครับ นี่หมุนหมุนลื่นนะครับ หมุนหมุนนุ่มลื่นครับ ตัวนี้ GS ตัวนี้ สามารถที่จะถอดเสียงกันกลับออกได้ แต่ผมจะไม่ถอดให้นะครับ เพราะผมเคยถอดแล้วมีนา ท่านที่เขาแบบต้องการ ว่าเป็น original แย้งมาบอกว่าไม่น่าถอดเลย ผมจะเอาเดิมๆอีกว่าไปนั่นอีกก็เลยผมก็เลยไม่ถอดให้ หรือว่านะจะให้ถอดให้ก็บอกได้นะครับเนี่ย หมุนมีเสียงครับGS รอกคุณภาพเลยนะครับ GS ตัวแขนก็จะเป็นลายนะครับ ตัวแขนของเขาก็เป็นแขนของเขาเลย ก็จะมีลวดลายนะครับ GS เป็นรอกเกรด top ๆแล้วล่ะครับเนี่ยพับเก็บ ติด ปรับ ล็อกอัตโนมัตินะครับ แขน พับออกมาดีดก็จะกึบลงมา knob หมุนลื่นครับนี่ knob หมุนลื่นๆเลยเป็น knob ไม้นะครับ วินเทจคลาสสิก ตัวเปิดปิดกันกลับ ไม่ติดไม่ตายไม่หนืดนะครับ ไม่ฝืดนะครับ ดีดเด้งปกติเลยนะครับเนี่ย ตัว หน้ารอกดีด แข็งแรงแข็งแรงเลย ตัวนี้ก็จะมีที่ฝานี่เดียวมาดูข้างในกันนะครับ ฝาไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับนี่ spool ก็จะเป็นกิ๊กเสียงแผ่นเหล็กนะครับนี่ spool กิ๊กเสียง มีสปริงดีดอย่างนี้พังยากนะครับ แกนก็เป็นแกนใหญ่2ครั้งมาตรฐาน เกลียวไม่มีรูดไม่มีล้มนะครับ ไป ใส่เข้าไปเสียงดังหวานเคาะกังวานพื้นที่โล่งๆนี่ได้ยินชัดแน่นอนครับคลิกเสียงแบบนี้ ก็นะที่มีความสามารถ หรือว่าจะไม่ปิดก็ได้นะครับ ใช้งานได้ตรงนี้ เอาตัดแผ่นอลูมิเนียมมาปิดก็ได้นะครับเนี่ย ก็ปล่อยไปในราคาย่อมเยากันเลยนะครับ เพื่อ ตรงนี้ที่เดียวเนี่ยที่มันแบบขัดใจนะครับ นะท่านใดสนใจ ครับ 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 เล่นๆกันเลย ครับฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับผม